สวัสดีครับผมจะมารีวิวนะครับ ตัวนี้เป็น <coughs> กีตาร์ญี่ปุ่นนะครับแบรนด์เซลเดอร์นะครับผมนี่เป็นเซลเดอร์นะครับเป็นสี sunburst นะครับอย่างสวยนะครับนี่นะสภาพ กีตาร์เลยดีมากนะครับภายนอกด้านหน้านะดีมากนะครับสวยนะครับแต่ตัวนี้มีตำหนินิดนึงครับด้านหลังครับเป็นรอยไม่รู้จะเกิดจากอะไรเป็นรอยจากการขนส่งหรืออะไรสักอย่างก็ไม่มีผลต่อการเล่นใดๆทั้งสิ้นนะครับผม อันนี้เป็น Sing Sing Hum นะครับเดี๋ยวผมจะ test ให้ดูคร่าวๆนะครับผมเล่นไม่เก่งมากเนาะแต่เดี๋ยวเป็นคร่าวๆแล้วกันเนาะโอเค อันนี้เป็นจากตัวหลังนะครับ ตัวหลังก่อนนะ ตัวหลังตัวนี้นะครับ ประมาณนี้กันเนาะ ก็มีย่านเสียงที่ค่อนข้างที่ โอเคเลยนะครับ ย่านเสียงชัดเจนนะทุกย่านนะ ไปผสมนะครับ ระหว่างแก๊กล่างนะครับ แก๊ก bridge กับ middle นะครับ ไปเป็น middle นะครับ ผสมนะครับระหว่าง middle กับ bridge neck นะครับ ถ้าเป็นตัว neck นะครับตัวเดียวเลย ตัวนี้ก็จะใสๆเลย เสียงใสๆนะครับทุกแก๊กนะครับผมแล้วก็พวก volume นะ ใช้ได้หมดนะ volume โทนตัวล่างนะ โทนตัวบนนะครับ เดี๋ยวจะไปเป็นเสียงแตกคร่าวๆแล้วกันเนาะโอเคอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับ จะเป็นตัว middle นะครับ ก็จะมีโทน twang หน่อย ตัว neck นะครับ เรื่องเสียงจี่ไม่ได้ตกใจนะครับกีตาร์ single coil จะมีเสียงจี่หมดนะครับสมมติผมตัว neck ตัวเดียวจี่นะครับ ถ้าผมไปทำ six string ผสมกันนะครับนี่ครับก็จะไม่จี่นะครับ อันนี้คือตัว neck ผสมกับตัว middle นะครับ ถ้าตัวเดียวก็จะจี่ ประมาณนี้นะครับผมก็เป็นการรีวิวคร่าวๆแล้วกันนะครับ เสียงก็อาจจะไม่ได้ดังมากนะครับเพราะผมใช้มือถืออัดสดจากตู้แอมป์เลยนะครับ โอเคขอบคุณครับ